สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเช้าวันนี้เราก็ยังอยู่ใน Q&A Question and Answer ปุจฉาวิสัชนา Westminster Catechism คือหลักข้อเชื่อ Westminster นะครับ อยู่ในหัวข้อที่ 7 หัวข้อที่ 7 พูดถึงเรื่องของการที่เราจะต้องรู้จักพระเจ้าในแง่มุมของแผนการของพระองค์ครับ ในด้านแผนการของพระองค์หรือที่เรียกว่า decrees นะครับ D E C R E E S นะครับ decrees ซึ่งแปลว่าแผนการของพระเจ้าหรือแผนงานของพระเจ้าหรือแผนของพระเจ้า พี่น้องครับเราได้เรียนรู้ไปนะครับ 2-3 วันที่แล้วนะครับพูดถึงเรื่องของแผนการของพระเจ้าหรือแผนงานของพระเจ้านั้น มีลักษณะที่สำคัญ ก็คือแผนการของพระเจ้าเป็นนิรันดร์ครับไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ประการที่2ก็คือแผนการของพระเจ้านั้นไม่มีที่ปรึกษาไม่ต้องการที่ปรึกษาครับ ประการที่3ก็คือแผนการของพระเจ้า แน่นอนนะครับแน่นอน คำว่าแน่นอนคือไม่ได้ อยู่บนความบังเอิญนะครับหรืออยู่บนความน่าจะเป็นแต่แน่นอนในที่นี้ก็คือ 100% ครับถ้าแผนการของพระเจ้าได้ถูกดำริไว้แน่นอนครับจะต้องเกิดขึ้น และประการที่4นะครับ แผนการของพระเจ้านั้น เพื่อสง่าราศีของพระองค์ พี่น้องครับก่อนที่เราจะไปถึงเนื้อหาหลักๆนะครับในวันนี้ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดอีกครั้งหนึ่งที่ข้าพเจ้าหลายขอกราบนมัสการพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้เดียว เป็นพระเจ้าผู้สร้าง พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระเจ้าผู้ทรงรัก และพระองค์เป็นผู้เดียวที่สมควรแก่การสรรเสริญ พระองค์ประทับอยู่เหนือคำสรรเสริญของอิสราเอลฉันใด พระองค์ก็จะทรงประทับอยู่เหนือคำสรรเสริญของพวกข้าพระองค์หลาย ฉันนั้น ข้าแต่พระเจ้าในเช้าวันนี้ขอทรงโปรดเปิดเผยสำแดง ในเรื่องของแผนการของพระองค์ ที่ข้าพงหลายจะต้องเข้าใจและเพื่อที่จะทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้เกิดความซาบซึ้ง และสามารถที่จะ อธิบายได้ว่า สง่าราศีของพระองค์นั้น และการถวายเกียรติของพวกข้าพระองค์ทั้งหลายนั้น ก็เป็นแผนการของพระเจ้าทั้งสิ้น ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดนำพาในวันนี้ อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับหวังว่าพี่น้องทุกท่านคงจะสบายดีนะครับ แม้ว่าเราจะต้องอยู่บ้านแต่มีพี่น้องบางท่านต้องออกไปทำงานต้องออกไป จัดการธุระต่างๆขอพระเจ้าทรงโปรดปกป้องคุ้มครองพิทักษ์รักษาทุกท่านนะครับ ให้ได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่เกี่ยวข้องกับแผนการของพระเจ้าก็เพื่อสง่าราศีของพระองค์ซึ่งเป็นประการที่4ประการสุดท้ายนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับแผนการของพระเจ้า พระเจ้าพระเจ้าปรากฏอยู่ในพระธรรมวิวรณ์ครับบทที่4ข้อ11ครับ พระธรรมวิวรณ์บทที่4ข้อ11โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า พระองค์ผู้เป็นเจ้าของข้าพงทั้งหลาย พระองค์ทรงสมควรที่จะรับคำสรรเสริญพระเกียรติและฤทธิเดช เพราะว่าพระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งปวงและสรรพสิ่งทั้งปวงนั้นก็ทรงสร้างขึ้นแล้วและดำรงอยู่ตามชอบพระทัยของพระองค์ โปรดฟังอีกครั้งครับ พระองค์ผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงสมควรที่จะรับคำสรรเสริญ พระเกียรติและฤทธิเดช เพราะว่า พระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งปวง และสรรพสิ่งทั้งปวงนั้น ก็ทรงสร้างขึ้นแล้วและดำรงอยู่ตามชอบพระทัยของพระองค์ แผนการของพระเจ้าประการที่4ในเช้าวันนี้นะครับ มีไว้เพื่อสง่าราศีของพระองค์ เหตุที่พระเจ้าทรงมีแผนการอันดีเลิศ ในสิ่งต่างๆที่พระเจ้าทรงสร้างพระเจ้าบันดาลให้เกิดขึ้น ความจริงนี้ไม่ได้หมายความว่าการที่พระเจ้าทรงมีแผนการเพื่อทำให้พระองค์เองมีสง่าราศีมากกว่าเดิม พี่น้องคงจำได้นะครับ สง่าราศีของพระองค์นั้นก็มีเท่าเดิมครับ และไม่เคยเปลี่ยนแปลงและมากที่สุดแล้วเปลี่ยนแปลงไม่ได้ พระองค์ทรงมีสง่าราศีเต็มบริบูรณ์อยู่แล้วครับ เพราะว่าพระเจ้าของเรานั้นทรงเป็นพระเจ้าที่เป็นองค์สมบูรณ์ absolute นะครับคือสูงสุด ไม่มีใครที่จะเกิน 100% แล้ว นั่นคือพระเจ้าทรงเป็นนิรันดร์ครับ และพระเจ้าไม่ทรงเปลี่ยนแปลงครับ และพระองค์ก็ทรงมีพระสง่าราศีอยู่แล้ว แต่พี่น้องครับแผนการของพระเจ้านั้นเพื่อสง่าราศีของพระองค์มีความหมายว่าพระเจ้าค่อยๆเปิดเผยครับ พระเจ้าไม่ทรงเปิดเผยเหตุผลของแผนการของพระเจ้า ว่าเพื่อเหตุผลอื่นนอกจากเพื่อพระองค์เอง เพราะอะไรครับ เพราะว่า ในเมื่อพระองค์ทรงเป็นองค์สมบูรณ์ แน่นอนครับ แผนการของพระเจ้าย่อมสมบูรณ์ แผนการของพระเจ้าก็เพื่อสง่าราศีของพระองค์ ในขณะที่พระองค์ทรงเป็นเบื้องต้นและเบื้องปลายเป็นอัลฟาและโอเมกา ทุกสิ่งได้เป็นขึ้นมาจากพระองค์ครับ ทุกสิ่งเป็นขึ้นมาจากพระองค์ ทุกสิ่งเป็นขึ้นมาโดยพระองค์ และทุกสิ่งเป็นขึ้นมาเพื่อพระองค์ พี่น้อง โปรดพูดพร้อมกันนะครับ พระองค์พระเจ้าทรงเป็นเบื้องต้น และเบื้องปลาย เป็นอัลฟาและโอเมกา ทุกสิ่งได้เป็นขึ้นมาจากพระองค์ ทุกสิ่งได้เป็นขึ้นมาโดยพระองค์ ทุกสิ่งได้เป็นขึ้นมาเพื่อพระองค์ พระเจ้าทรงวางแผนทุกอย่างนะครับพี่น้องครับ พระเจ้าวางแผนทุกอย่าง แผนการของพระองค์นั้นละเอียด ละเอียดอ่อนมาก พระองค์ทรงถักทอชีวิตของพวกเรา ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา แม้แต่เส้นผมของเราพระองค์ก็ทรงนับไว้แล้วทุกเส้น พี่น้องครับพระเจ้าทรงวางแผนทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของเรานะครับ ผลประโยชน์สูงสุดของเราเพื่ออะไรครับเพื่อ ถวายพระเกียรติเพื่อพระสิริเพื่อสง่าราศี ของพระองค์ ประโยชน์ อยู่ที่เรานะครับ เพราะเราหากอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าหากอยู่ในแผนการของพระเจ้าแน่นอนครับประโยชน์สูงสุดเกิดขึ้นในชีวิตของเรา และ จะเป็นการชอบพระทัยของพระเจ้า จะเป็นการถวายเกียรติพระเจ้า และจะเป็น มาโดยพระองค์เพื่อพระองค์ มาจากพระองค์ และในที่สุดคำสรรเสริญก็จะเป็นของพระองค์ พี่น้องครับเหมือนกับในพระธรรมวิวรณ์ซึ่งเราได้อ่านไปแล้วนะครับ พระองค์ผู้เป็นพระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระองค์ทรงสมควรที่ได้รับคำสรรเสริญ พระเกียรติและฤทธิเดช เพราะว่าพระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งปวงและสรรพสิ่งทั้งปวงนั้น ก็ทรงสร้างขึ้นแล้ว และดำรงอยู่ตามชอบพระทัยของพระองค์ พี่น้องครับเราคือสรรพสิ่งทั้งปวงเหล่านั้นครับ เราเป็นหนึ่งในสรรพสิ่งทั้งปวงเหล่านั้น ที่พระเจ้าทรงสร้าง เราเป็นหนึ่งในบรรดาคน เป็นพันเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้านเป็นล้านล้านทั่วโลกตั้งแต่เริ่มมีมนุษย์มา เราเป็นหนึ่งในสรรพสิ่งทั้งหลาย เราเป็นหนึ่งในบรรดาดวงดาวกาแล็กซี่ที่ยิ่งใหญ่ในจักรวาลนี้ พี่น้องครับ สรรพสิ่งทั้งปวงรวมทั้งเราด้วย ได้ถูกสร้างขึ้นจากพระเจ้าครับ และดำรงอยู่ ตามชอบพระทัยของพระองค์ เพื่อที่ในที่สุด พระองค์ จะเป็นผู้เดียวครับที่ทรงสมควรรับคำสรรเสริญรับพระเกียรติและรับฤทธานุภาพ ยกย่องพระองค์สรรเสริญพระองค์ถวายเกียรติแด่พระองค์ พี่น้องครับนั่นคือ สูงสุดที่เราจะทำได้ก็คือถวายเกียรติพระเจ้า ถวายสง่าราศีแด่พระองค์ครับ หากมนุษย์คนใด จะยกยอตัวเองหรือสรรเสริญตัวเองก็เป็นความอวดดีเป็นความหยิ่งยโส ที่ คนที่ไม่มีผลประโยชน์เขาอาจจะรับไม่ได้แต่คนที่มีผลประโยชน์เขาอาจจะรับได้ยอมรับ เพื่อผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างตอบแทน แต่พี่น้องครับ พี่น้องทราบนะครับว่าพระเจ้าไม่เหมือนมนุษย์นะครับ พระเจ้าพระองค์มีสิทธิอันชอบธรรม ที่จะทรง ยกย่อง หรือสรรเสริญ พระองค์เองได้ และไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องสำหรับมนุษย์ที่จะกระทำเช่นนั้น เหตุผลคืออะไรครับ เพราะเดิมทีนั้น จริงอยู่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ เพื่อที่จะให้มนุษย์ยกย่องสรรเสริญพระเจ้า แต่ มนุษย์ตกไปในความบาป การที่มนุษย์แสวงหาเกียรติแก่ตนเอง ก็เกิดจากความบาป การที่มนุษย์ปฏิเสธความเป็นตัวตนของตนเอง ก็เป็นความบาป การที่เขา ไม่มองเห็นว่าตัวเองเป็นคนที่ถูกสร้างโดยพระองค์ นั่นก็เป็นความบาป และ พระเจ้าไม่ทรงปฏิเสธความเป็นพระองค์เองว่าพระเจ้า เพียงพระองค์เดียวเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ พระเจ้าไม่ได้ปฏิเสธ ความเป็น ผู้ที่อยู่เหนือสรรพสิ่งทั้งปวงที่ดำรงอยู่ พระเจ้าไม่เคยปฏิเสธว่าพระองค์ ทรง ไม่จำกัด พี่น้อง ฟังแล้วงงไหมครับ พูดง่ายๆก็คือว่าพระเจ้ายืนยันเสมอครับว่า พระองค์เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้พระองค์เดียว พระเจ้าบอกกับประชากรอิสราเอล เสมอครับว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้พระองค์เดียว พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรง ไม่จำกัด พระองค์ทรงอยู่เหนือสรรพสิ่งที่ดำรงอยู่ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับพระองค์พระเจ้าของเรานั้นไม่ทรงปฏิเสธพระองค์ในการเป็นผู้ดำรงตำแหน่งสูงสุด พระองค์ทรงกระทำตามชอบพระทัยของพระองค์ได้ และพระองค์มีสิทธิอำนาจ สิทธิอันชอบธรรมครับที่จะรับการยกย่องสรรเสริญ พี่น้องครับนั่นคือความจริงที่เกี่ยวข้อง กับสง่าราศีของพระองค์ นะครับผมขอสรุปประการแรกก็คือสง่าราศีของพระองค์ ไม่ลดไม่เพิ่ม เพราะว่าสูงสุดและสมบูรณ์แล้ว ประการที่สอง แผนการของพระเจ้าเพื่อสง่าราศีของพระองค์นั้น พระองค์วางแผนให้สรรพสิ่ง ที่พระองค์ทรงสร้าง จะ ถวายคำสรรเสริญถวายพระเกียรติ แด่พระองค์ ประการที่สาม พระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าที่กระทำตามชอบพระทัยของพระองค์ เพื่อสง่าราศีของพระองค์ เป็นความชอบธรรม พระองค์ทรงมีสิทธิอันชอบธรรมเช่นนั้นครับ พี่น้องครับโปรดจำง่ายๆครับว่า ไม่มีใครจะมาแย่งสง่าราศี ไปจากพระเจ้าได้ ไม่มีใครที่จะสามารถเพิ่มหรือลดสง่าราศีของพระเจ้าได้ มีแต่มนุษย์และสรรพสิ่งที่พระเจ้าสร้างเท่านั้น ที่จะถวายสง่าราศี การถวายสง่าราศีแด่พระองค์นั้นก็คือการรู้จักพระองค์ รู้จักพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเป็นเราจึงสามารถถวายสง่าราศีแด่พระเจ้าได้ อันนี้คือเคล็ดลับครับ เราขอบคุณพระเจ้านะครับในเช้าวันนี้ที่เราได้มีโอกาสรู้เรื่องนี้ และรู้ว่าพระเจ้าของเราผู้ซึ่งสร้างเรารักเราช่วยเราอยู่กับเรา จำเป็นอย่างยิ่งครับที่เราจะต้องถวายสง่าราศีแด่พระองค์ และการที่เราจะถวายสง่าราศีแด่พระองค์ก็ไม่ได้ทำให้สง่าราศีของพระองค์เพิ่มหรือลด ในขณะเดียวกันครับ การที่เราถวายสง่าราศีแด่พระองค์เป็นการตอบสนอง จากพวกเราเองที่ เป็นผู้ที่ถูกสร้าง ตามแผนการของพระเจ้าเราควรจะต้องถวายสง่าราศีแด่พระองค์ และเราถวายสง่าราศีแด่พระองค์ นอกจากเราจะรู้จักกับพระองค์แล้วเรายังซาบซึ้งเรายังรักพระองค์ ความรักในพระองค์นั้นก็ เป็น สิ่งที่โน้มนำเรา ในการที่เราจะ ถวายสง่าราศียกย่องสรรเสริญพระเจ้าครับ เพราะฉะนั้นชีวิตของเรานั้น เป็นชีวิตที่ถูกสร้างขึ้น ในแผนการของพระเจ้าเพื่อถวายเกียรติถวายสง่าราศีแด่พระองค์ครับ พี่น้องครับก่อนที่เราจะจากกันให้เราถวาย เสียงเพลงครับ ถวายเกียรติแด่พระเจ้า เห็นสง่าราศีของพระองค์ และเราสัมผัสสง่าราศีนี้ และสง่าราศีนี้ ก็จะ สะท้อนออกไปสู่ชุมชน สะท้อนออกไปสู่สังคมสะท้อนออกไปในครอบครัวและในคริสตจักรของเรา เพลงชีวิตคริสเตียน หน้าที่22นะครับบทที่22สรรเสริญแด่พระเจ้า ให้เราร้องด้วยกันนะครับ
ข้าขอถวายเกียรติแด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์ได้ประทานพระบุตรเพื่อเป็นข้าไทย โดยยอมพลีพระชนไถ่บาปเราที่กางเขนเพื่อให้เราทุกคนทุกชาติหมดบาปหมดเวร สรรเสริญสรรเสริญแด่พระเจ้าด้วยยินดีสรรเสริญแด่พระเจ้าจงให้ชาวโลกยินดี เชิญมาเฝ้าพระเจ้าโดยพระนามพระเยซูถวายเกียรติพระองค์ผู้ทรงเมตตาเอ็นดู ความรอดอันสมบูรณ์เราได้เพราะโลหิตไทย ผู้ใดเชื่อพระสัญญาจะรับชีวิตใหม่ คนบาปจะเลวร้ายสักเท่าใดก็รอดได้ พระเยซูประทานความรอดแก่ผู้วางใจ สรรเสริญสรรเสริญแด่พระเจ้าด้วยยินดี สรรเสริญแด่พระเจ้า จงให้ชาวโลกยินดี เชิญมาเฝ้าพระเจ้าโดยพระนามพระเยซู ถวายเกียรติพระองค์ผู้ทรงเมตตาเอ็นดู พระองค์สอนถึงสิ่งใหญ่ซึ่งได้ทรงกระทำ ยินดีที่พระเยซูพระบุตรเป็นผู้นำ ประหลาดใจนักหนาเมื่อเราเห็นพระเยซู เป็นผู้บริสุทธิ์ยิ่งใหญ่ซึ่งเราเฝ้าดู สรรเสริญสรรเสริญแด่พระเจ้าด้วยยินดี สรรเสริญแด่พระเจ้า จงให้ชาวโลกยินดี เชิญมาเฝ้าพระเจ้าโดยพระนามพระเยซู ถวายเกียรติพระองค์ผู้ทรงเมตตาเอ็นดู
ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ อาเมน